เร่งการเจริญเติบโตเร่งเขียว ทำให้พืชผักของเรามีรสชาติดีกรอบอร่อย สูตรนี้เราไม่ต้องหมักใช้รดได้กับพืชผักทุกชนิด เดี๋ยวเราไปรดกันเลยนะคะ รดได้กับไม้ดอกไม้ประดับทุกชนิด เร่งการแตกยอดออกดอกได้อย่างดี เร่งการเจริญเติบโต ใบเขียว ลำต้นแข็งแรง สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะยายปางก็จะพาไปทำปุ๋ยแบบสูตรเร่งด่วนเลย เราไม่ต้องหมักนะคะ ใช้รดได้กับพืชผักทุกชนิด เร่งเขียว เร่งการเจริญเติบโต เร่งรากได้อย่างดีค่ะ เราจะไปดูวิธีทำพร้อมๆกันเลยนะคะ ส่วนปุ๋ยที่ยายปานเอามาใช้วันนี้นะคะ ก็คือน้ำซาวข้าวยายปานเตรียมไว้สิบลิตรนะคะ ในน้ำซาวข้าวของเรานะคะ จะมีวิตามินมากมายเลย เร่งการเจริญเติบโต เร่งราก เร่งเขียว ต่อมายายปางก็จะใช้ผงชูรสนะคะ ผงชูรสนี้เขาจะมีกรดอะมิโน จำเป็นต่อพืชของเรา ใบเขียว งามยิ่งขึ้น เร่งดอก เร่งผล ทำให้ต้นพืชของเราเจริญเติบโตเร็วยายปางก็จะใช้ผงชูรสเทลงไปสองช้อนโต๊ะ ต่อมายายปังก็จะใช้เกลือนะคะ เกลือนี้ก็เพิ่มความแข็งแรงให้กับพืช ของเรายายปังก็จะเอาใส่ลงไป หนึ่งช้อนชานะคะ เราก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ ให้เกลือผงชูรส ละลายให้ดีนะคะ แล้วเราก็ไปรดกับพืชผัก สูตรนี้เราไม่ต้องหมักใช้ได้ทันทีเลย เราจะ ใช้รดกับพืชผักของเราได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปรดกันเลยนะคะ ผักกาดนะคะ รดได้เลยค่ะ ใบเขียวงามมาก ไม่ว่าจะเป็นพริกนะคะ ติดดอกออกผลดก เร่งการเจริญเติบโตเร่งเขียวได้อย่างดีเลย เราจะใช้รดสัปดาห์ละสองครั้งนะคะ เร่งการเจริญเติบโตทำให้พืชผักของเราแข็งแรง ที่เราปลูกใหม่ๆก็รดได้เหมือนกันค่ะ เพิ่มความแข็งแรงให้กับพืชผักของเรา เร่งการเจริญเติบโต เร่งรากได้อย่างดีเลย ทำให้พืชผักของเราเจริญเติบโตเร็วและแข็งแรง บำรุงกับพืชผักได้ทุกชนิดนะคะ ถ้าเกิดมีอาการใบเหลืองแบบนี้ใช้รดได้เลยค่ะ ฟื้นฟูให้เขานะคะ เขาจะได้ลำต้นแข็งแรง ไม้ดอกไม้ประดับก็ใช้รดได้เลยนะคะ เร่งการแตกยอด ออกดอกนะ ใบเขียว เร่งรากได้อย่างดีค่ะ ทำให้ดอกไม้ของเราดอกใหญ่ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ใบเขียวงามมากเลย ใบใหญ่ โตเร็ว เพิ่มความแข็งแรงให้กับพืชผักของเราเจริญเติบโตเร็ว ใบเขียว ลำต้นแข็งแรง สูตรปุ๋ยไม่ต้องหมักก็ทำง่ายๆนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ
ก็ลองไปทำใช้ดูนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทองปานปลูกผักขอขอบคุณสวัสดีค่ะ